สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ปีนี้ไม่มีผักให้ทำน้ำผลไม้ เอ้ย ไม่มีผลไม้ <laughs> ไม่มีผลไม้ให้ทำน้ำ นี่ยายจะเอาบีทรูท บีทรูท เอาผักก็ได้เนาะ แล้วไปเอาขึ้นฉ่ายหลายๆ อย่างรวมกันไปปั่นเป็นน้ำผลไม้ น้ำผักผลไม้ บีทรูทนะคะ อันนี้คือบีทรูท จะเก็บเอาแอปเปิลลูกไม่สวย นั่น อันนั้นก็เน่าแล้ว ไปใส่รวมกันให้มันมีรสชาติเนาะ ใบอันนี้ ผักเคล ผักเคล แล้วก็ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่าย ใบผักเคล บีทรูท อันนี้คือผักนะคะ ยายว่าจะไปเอาผลไม้มาปั่นรวมให้มันเปรี้ยวๆ หวานๆ ไอ้ผักไอ้นั่น ไอ้ผลไม้ไอ้นั่นน่ะ เคอร์เรนต์น่ะนะ อันนี้แอปเปิลนะคะ ให้มันออกรสชาติเปรี้ยวๆ ถ้าได้ผลไม้ด้วยก็ โอ้ หวานๆ เนาะ แต่บีทรูทก็หวานนะคะ บีทรูทมันก็หวาน แต่มันก็ไม่ใช่หวานจี๊ดจ๊าด น้ำผลไม้ เพื่อสุขภาพ นี่ดูแอปเปิลร่วงเกือบหมด มันเน่า นี่ ปีนี้ไม่ได้ดองหรอกแอปเปิล ดองแต่องุ่น แต่ว่ายังไม่ได้เดินดูหรอก ที่เห็นเห็นอยู่ก็อยู่ต้นนี้แหละ ติดลูกแต่ก็เน่าเกือบหมด ต้นอื่นก็ติดแค่ไม่กี่ลูกเอง เอาแค่นี้แหละ ใส่น้ำแข็ง กับน้ำเปล่า เอาสตรอเบอรี่มาใส่ด้วย นี่ ให้มันหอมๆ ไป ทีนี้ปั่นนะคะ ใส่นมไปนิดนึง ใส่นมไปด้วย เสร็จแล้วจ้า เครื่องนี้มันอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่ใช่เครื่องปั่น แต่ยายขี้เกียจหาเครื่องปั่นมาก็เลยเอาตัวนี้เลย ชิมก่อน จะให้อร่อย ไม่อร่อยนะ มันใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันแบบ มันจะได้ความอร่อยของอะไรล่ะ เพื่อประโยชน์ เพื่อสุขภาพ มันคือแบบ เรียกอะไรอะ มันไม่เหมือนเรากินผลไม้สดๆอะนะ มันจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว มันจะหวานก็ไม่หวานอะนะ คือก็ใช้ได้อยู่เพื่อสุขภาพเนาะ นี่ เดี๋ยวจะชิมก่อน อู้ สวยแท้ น้ำสีของไอ้บีทรูท มันก็ได้อยู่นะ อยากให้อร่อยก็ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลก็ยังว่าเลยเนาะ เพื่อสุขภาพ เพื่อสุขภาพ คนละแก้วกับพี่เหมือน โพสสีสวยมากเลย ถ่ายรูปไปหน่อย แชะ